ฉันยังคงจำภาพในวันแรกที่เธอเดินผ่านแล้วเธอยิ้มแป้น ภาพความทรงจำที่มันผุดขึ้นเองทำให้นึกถึงตอนฉันกำลังแย่ และฉันก็รู้ว่ากำลังแพร่ม เธอเดินจากไปเธอไม่กลับแน่ ที่เราได้ซบที่เราหยิกแก้มและทุกภาพบนเวลาทำให้หยิบแก้วฉันแย่เอง ฉันไม่เข้าใจที่เธอเลือกเป็นเรื่องของเมื่อวานที่ทำพลาดเอง ตอนที่เธอเลาะฉันก็เลือดเย็น เธอบอกเธอชอบคนเป็นห่วงสัตว์ ที่มาละเลยไม่ต้องห่วงผับ คนที่ใส่ใจไม่ระแวงว่ามีใครตอนที่เธอเดินจากไปฉันเลยเป็นห่วงจัดเป็นห่วงสัตว์ เป็นไงบ้างที่ไม่มีฉันเธอสบายข้าง ไม่ต้องตามง้อไม่ต้องคอยห้าม เธอเป็นตัวเธอไม่มีใครสร้างเป็นไงบ้าง
และตอนที่มีเธอฉันก็ตะเกียกตะกายเป็น เธอนั้นเป็นทุกอย่างถึงเธอจะร้อนผมใจเย็น คำถามทำให้ทะเลาะก็ไม่ต้องบอกว่าใครเซ็งถึงผมจะห่วยในทุกๆด้านจะเอาเรื่องเธอลงไฟล์เพลง และเธอก็ไม่ต้องสนแต่เธอดันทำให้หลงไหล จะมองอีกกี่สิบรอบก็ไม่เคยทำให้สงสัย รูปเธอที่เป็นคนถ่ายฉันเก็บเอาไว้อสงไขย และก็เสื้อบอลที่ฉันเอาให้เธอไม่เคยอวดไม่ลงไหนและที่ฉันพูดจริงไหม
ของขวัญนี้ฉันยังเก็บไว้ไม่เคยคิดทิ้ง กล่องที่ติดภาพเราข้างในนี้ และเพลงลูกทุ่งที่เธอลิปซิงค์ฉันคิด
เธอบอกเธอชอบคนที่โทรหาตลอด
งี้ ผมที่ไม่ว่างแต่ดันบ่นว่าอยากกอด ไม่เหมือนใครไม่ตามใจตอนจะไปอิสระก็ไม่ให้เหมือนว่าโลกของเธอไม่ให้หลุดออกจากกรอบและไม่เหมือนเป็นคำตอบตอนที่เราจากไป ตัวเธอมีค่าและหาไม่ได้จากใคร ตอนเธอตีหน้ามันส่งมันมาจากใจและเรื่องทั้งหมดคงเป็นเพราะผมจะไม่ให้โทษอย่างไร ไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวเธอนับจากนี้ คงต้องจากกันไปอยู่ห่างกันไกลเป็นพันลี้ สิ่งที่อยากจะทำมันคงไม่ง่ายเหมือนตอนคิด และเรื่องทั้งหมดเป็นความทรงจำจะอีกกี่วันหรือเสี้ยววิ
และเนื้อหาของเพลงนี้มันหมายถึงเธอนะ เธอจะเข้าใจหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ละ และตอนที่เลิกกันยังบอกไม่หมดครับ ถึงความเป็นจริงที่อยากจะบอกเธอคงไม่ฟังวะ มีเป็นสิบเรื่องที่มันยังคงติด ทำได้แค่ปล่อยเลยเพราะฉันไม่ยอมเสี่ยง สตอรี่บนไอจีฉันยังไม่ยอมปิด เพราะมันเป็นทางเลือกเดียวได้ดูเรื่องเธออีก I will do it.